ตอนนี้เราจะเริ่มเล่นผีถ้วยแก้วแล้วนะครับ บรรยากาศ ที่วัด ของ ของอำเภอโชคชัยนะครับ จะเริ่มเล่นแล้วนะครับ
ห้องกว่า
อ๋อ ไปไหน
ปักไหม พุทธใช่ไหม
เออ
พุทธ
ขา
ยะ
พุทธ
โต
ขา
ยะ
พุทธ
โต
ขา
ยะ
ขอเชิญดวงวิญญาณที่อยู่ สถิตแถวนี้เชิญเข้ามาด้วยแก้วด้วยเธอ ถ้าท่านมาแล้วให้ไปที่ตัวอักษรใดก็ได้ ขอเรียนเชิญครับ อย่าเยี่ยวความนะบอกเลย ชิดชัยไม่มีแกล้งนะครับสาบานได้ เอ๊ะลดลงมา ที่เขาว่ากันว่าจะมีเห็นผีผู้หญิงใส่ชุดขาวยืนโบกอยู่ตรงนู้นนะครับ รถที่ผ่านไปผ่านมาเขาบอกเขาเห็นกันเยอะมาก ประมาณตีสองอ่ะนอกจากจะผีเฮี้ยนผีดุแล้ว ก็ยังมีพวกวัยรุ่นแม่งชอบมาตำกันนะครับ เยอะมากนะครับตรงนี้ผมพามาดูครับ
สาบอะไรวะเนี่ย มากหายเลย
น้ำว่าวมึงอะเป็นจุดที่วัยรุ่นชอบมามั่วสุมพูดง่ายๆแม่งมาสี่กันนะในนั้นก็ไอ้อุ๋ยด้วยครับที่มาสี่
ไม่ใช่ นี่หัวหน้าแก๊งครับคือหัวหน้าแก๊ง
เห็นไหมเห็นรอยเขาก่อไฟอะไรกันไหม เขาก่อไฟแล้วก็ซี่กันจำมันก็ยังกล้ามากันนะพวกวัยรุ่นผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่ามันกล้ามาทำได้ไงทั้งทั้งที่เขาล่ำลือว่าผีเฮี้ยนแม่งไม่กลัวงูกัดตายอ่ะ
เนี่ยครับเคยมีคน ชาวบ้านเขาเล่าสู่กันฟังนะครับ
นั่งร้องเหมือนรอใครสักคนนะครับสถานที่นะครับ ที่เขาเห็นแต่เขาไม่เห็นว่าเป็นหน้าตาแบบไหน นั่งลักษณะห้อยขาลงมานะครับ ตอนนี้แม่งกลัวอะไรผมไม่กลัวนะผมกลัวพวก สัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกเนี้ย กลัวมาก
วังเวงมากเลยครับตอนนี้ ขนเริ่มลุกแล้วครับเนี่ย
คนลุกแล้วมึงกดขี้เนี่ย ใครจะกล้าเขาวะน้ำ
<laughs> ช่องของเรามาต่ออีกครับ
ถ้ากินเหล้ากินกับอุ๋ยน่ะเมาฟรีลูกหมาป่าครับผมบอกเลยน่ากลัวมากเลยเนี่ยแค่มองเงี้ยเหมือนไม่น่ากลัวนะแต่ถ้าอยู่จริงๆโคตรน่ากลัวเลยผมบอกเลยดูอย่างไอ้เกกับใจเนี่ยแม่งมันยังกล้ามาน่ะผมยอมนับใจกัน เอ้าเหี้ย ได้ยินเสียงรถ จะมีใครกล้าขับเข้ามาในป่าหรือวะ โอเคครับผมเห็นจุดสำรวจที่พวกเราจะนั่งสำรวจลองของทีละคนนะครับจะตกลงกันใครก่อนดีไม่เอาเล่นโอน้อยออกเลย
แก้วเฮ้ยแก้ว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 
โอ้โหอันตรายมากนะครับแก้วแก้วตัด
แก้ว ไอ้เหี้ย บอกไม่ดีไอ้เหี้ย
ดูครับเมื่อก่อน
จะไปทางไหนต่อเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะเห็นแบบ ผีวิญญาณอะไรเงี้ยเวลาคนผ่านไปผ่านมาบ้านหลังเนี้ยเขาจะเห็นกันเยอะมาก เขาบอกจะเห็นนั่งอยู่ได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย
ไม่เคยได้ยินเลย
เสียงแบบไหน
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยครับแต่มีคนบอกว่า
โอ้ย
เชื่อเลยนะ
ครับพี่
ครับ
เหี้ย
เหี้ยเรียกอะไรวะ
ใจ
เฮ้ยเขาไม่ให้เล่นอย่างนั้นมึงไอ้เหี้ย
เป็นไรล่ะ ปวดที่ไหน
นี่ครับห้องเนี้ยครับพวกดมกาวพวก พาผู้หญิงมาเยมาก่อนไม่รกขนาดนี้นะครับ เลย
พวกหมวดสูง
โอเคไปดูห้องต่อไปเลยครับ เนี่ยคาที่ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้แหละที่ว่าคนตายนะครับไม่ได้ล้อเลยบางคนก็เห็นอย่างนี้เลย เห็นคนนั่งเลยเนี่ย นั่งอยู่ท่าเนี่ย อันนี้เรื่องจริงนะบางคนก็เห็นนั่งอยู่ท่านี้เลยนะ ขอโทษนะไม่ได้ไม่ได้ลบหลู่จริงๆนะผมจะพาไปอีกจุดหนึ่งที่เด็กน้อยหนีตำรวจแล้วชนต้นไม้คอหักตายจมน้ำ ซึ่งวันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วย โอเคครับถึงแล้วครับจุดที่เด็กน้อยขับรถมาแล้วมาชนต้นไม้ตรงเนี้ย ชนปั๊บ แล้วมอไซค์ก็ตกทั้งเด็กน้อยก็ตกไปตรงเนี้ยเนี่ยสองตรงเนี้ยแล้วตรงเนี้ยเมื่อก่อนตอนฝนตกตอนน้ำเยอะปีไหนผมจำไม่ได้คอหักตายรู้สึกประมาณสิบสามปีมั้งมหนึ่ง ได้ยินไหม ได้ยินเสียงสวดไหม มีงานศพอยู่ตรงนั้นนะ เรามาช่วงเขาสวดศพอภิธรรมพอดีเลยโอเค มันเป็นสะพานเก่าแก่นะเมื่อก่อนมันเป็นสีดำนะไม่ใช่ทาสีดำนะดำเพราะว่ามีฝุ่นมีอะไรเงี้ยมันดำเลยเนี่ยจุดนี้แหละที่เด็กน้อยมันเล่นน้ำเราจมน้ำตายกันเนี่ยเพื่อนช่วยไม่ทัน แต่ก็หนากลัวอยู่นะ
ส่องบนสะพานดู
เมื่อวันก่อนนะมีมีพระนะ ขึ้น ขึ้นไปปีนเก็บลำไยแล้วทีเนี้ยผีกาก็เดินตามมา ผีกาหิวลำไย ผีกาก็เลยบอกว่า อาตมาอาตมา เขาเรียกพระว่าอะไรวะอาตมาไหมอาจารย์อาจารย์ก็ได้
เออเออนั่นแหละ
อาจารย์อาจารย์เอาลำไยลูกนั่นหน่อยวะอาจารย์ก็เก็บลำไยอยู่ใช่ไหม ที่อาจารย์บอกโอ้นั่นไม่ใช่ลำไยกระโหลกมันกระโปกอาตมาพาม
กลัวเห็นเลยนะ
เขาว่ากันว่าด้วยว่าอ่างเก็บน้ำเนี่ย มีลูกจระเข้มีคนมาปล่อย กล้องอยู่ไหนวะนี่งับกูขึ้นมาชิบหายเลยนะ
อืม
แต่ที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะ เขาพูดกันว่าอาจจะได้ยินเสียงเด็กแบบช่วยด้วย ช่วยด้วยแล้วก็เสียงน้ำแบบ
ตีหน้าเนี่ยไม่ใช่ปลา
น่าจะเป็นห้องเก็บของแบบพวก วงโยวงอะไรมั้งหรืออะไรเก็บของอะไรสักอย่างของโรงเรียนนี่แหละ
อืม
มีทีวีด้วย
เอ๊ะมีจานดีกว่า
ดู สองห้าสามสอง วัดนอกบริจาค สามสองนี่กี่ปีวะสามสิบปีเลยนะ
โอ้ที่สามสิบปีแล้วมั้ง
สามสามสิบปีได้นะ
สามสิบปีโอ้จานเก่ามากนะเนี่ย
โรงเรียนนี้น่าจะเป็นโรงเรียนประถมนะครับ
เอาผสมนะ
อนุบาลถึงป หกมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อืม
เพราะสมัยก่อนผมก็เคยมาเข้าค่ายที่นี่นะครับ โอ้ใหญ่จริงครับทุกคน โอ้ my god ไปดูรูปปั้นเปรตนะครับชาวบ้านเขาเล่าขานกันว่าเจอเปรต ก็เลยให้ ทางวัดก็เลยจ้างคนให้มาปั้นรูปเปรตนะครับมาดูเลยครับ
วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ มีตาลตโนด อยู่เจ็ดต้น
ครับแล้วก็ศาลาตรงนี้ครับ ผมถามกับเจ้าอาวาสแล้วเจ้าอาวาสบอกว่าก่อนตอนที่สร้างมีคนฆ่ากันตายด้วยเป็นพวกชาวต่างชาติทะเลาะกันแต่ผมไม่รู้ว่ากี่ศพไม่รู้ว่าจริงไหมเจ้าอาวาสเขาเล่ามาอย่างนี้นะครับมีมีฟ้าผ่าใส่เนี่ยนะ
มีใครขึ้นดูอันนั้นที่อะไรวะนั่นน่ะ
เขาบอกฟ้าผ่าเขาบอกว่าฟ้าผ่า เขาบอกฟ้าผ่า
เหมือนปีกอะไรวะ
ไหนอะไร
ยังไงน่ะตรง
อันนี้น่าจะเป็นเคาน์เตอร์
เฮ้ย
ก่อนจะมาพักน่าจะมาเช็คอินเช็คเอาท์ตรงนี้มั้ง
ออกไปสำรวจได้
ผมเดาเอานะ ซูมไปเอ๊ะ
อะไร
โอ้โคตรน่ากลัว
อะไร
ลูก เห็นไหม สถานที่แห่งนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับ คงไม่มีใครกล้าเข้ามากินอะไรแล้วครับดูจากปล่อยรกร้างฝุ่นขึ้นนี้แล้ว ครับเราจะถ่ายบรรยากาศดูรอบๆให้ดูนะครับ ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้ามาเลยครับผมเป็นแต่ป่ารกมากดูบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นแต่ป่ารกร้างมากผมเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงไม่มีใครกล้าเข้ามามันรกร้างมากจริงๆน่ากลัวจริงๆครับบรรยากาศรอบนอกเนี่ย กับลูกอยู่กันแค่สองคน ต่อมาหมาที่บ้านที่เลี้ยงไว้เนี่ยก็เสียชีวิตในเวลาสี่เดือนเสียไปเจ็ดตัวนะ แปลกไหม คนสวนของหมู่บ้านก็เสียชีวิตไปด้วยอุบัติเหตุอีกสามคนตายโหงทั้งนั้น นอกจากนี้ลูกของคุณพลอยก็จะบอกว่ามีคนคอยเฝ้าดูเราอยู่แม่อะไรอย่างเงี้ยมีเสียงกระซิบข้างหูคือ คุณพลอยเขาเล่าให้ฟังนะว่าลูกเขาเล่าให้แม่เขาฟัง คนในหมู่บ้านก็ทยอยย้ายออกกันไปหมู่บ้านเนี่ยจากห้าสิบเก้าหลังอ่ะเหลือเพียงยี่สิบกว่าหลังที่ยังอยู่อ่ะ บ้านยังเป็นทรงอังกฤษแบบสวยมากเลยนะเป็นสไตล์ ส่วนใหญ่ที่ออกไปเนี่ย ไม่ล้มละลายก็อุบัติเหตุปัญหาการเงิน มีทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวมันทำให้ต้องเกิดเหตุแบบเนี้ย คุณพลอยบอกด้วยว่าขณะเดินในบ้านอยู่ดีก็มีเสียงกระซิบบอกหวยบ้าง แต่ก็มักเกิดเหตุประหลาด ส่วนใหญ่ศาลที่ไม่ใช้แล้วจะถูกนำไปทิ้งข้างถนน หรือไม่ก็รอบๆวัดแต่ที่จะพบเห็นมากที่สุดคือแถวข้างถนนจะพบเยอะ โอ้โห อันก็ไม่ได้เก่ามากนะ ดูจากสีแล้วก็ยังสียังสดอยู่นะแต่อาจจะมีรอยร้าวรอยแตกหักบ้างเป็นสาเหตุที่เขานำมาทิ้งหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ อ่าตามผมมาดูนะครับ
เออตัวดีดีทีดี
โอ้โหเขาทิ้งกันแบบนี้เลยนะเดินไปทางไหนทางนี้ไหม
นู่นนู่นตรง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  นู่นไอ้ใช่หมด
โอ้โหเขาวางกันแบบนี้เลยนี่วะ โอ้นี่น่าจะนานเนาะอย่าขึ้นอะไรมาเลยเนี่ย เขาเฝ้าดูแล เนี่ยเขามาอยู่เป็นครอบครัวเขาจะดูแลไอ้สุสานจีนเนี่ยอย่างดีเลย โอเคครับพาพาไปดูบ่อนที่เขาว่าหลอนกันเลยไป เดี๋ยวเขาปรับไฟฉายแป๊บ นะครับเนี่ย หน้าขนลุกไหมไปตามผมไปดู เมื่อก่อนตอนเด็กพวกผมเคยมาซนมากินเหล้ามาเล่นแถวเนี้ย น่ากลัวกว่านี้เยอะตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้ว เนี่ย
มันได้กลิ่นมันได้กลิ่นอะไรไหม
กินดิน
เนี่ยทำไมกูได้กลิ่นอีกแบบนึงวะ
กินไม่กินอะไร
จ้ะ
เหม็นๆนะ
มันเหม็นกูได้กลิ่นอีกแบบนึงแต่จริงแต่จริงแล้วเขาห้ามทักเปล่าวะ
กินหมาเน่า เออครับ
กูสักทักเฉยเลย
ดูให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวแต่มาเคยเห็นนะต้นไม้ใหญ่ๆที่ผูกผ้าแพรน่ะแม่งโคตรน่ากลัวจริงๆ โอเค
ซึ่งต้นต้นที่มันค่อนข้างน่ากลัวมากคือส่วนใหญ่ก็เขาเรียกว่าต้นต้นโพต้นต้นโพแหละเนาะเขาเขาค่อนข้างเชื่อมากสุดส่วนพิธีกรรมเนี่ยเขาเขาว่ามันต้องตอนกลางคืน
อ่า
อ่าแล้ววิธีพิธีกรรมนี่ก็คือ ใช้เข้าไหว้ใช้เทียนหนึ่งเล่ม
ใช้เทียนเราทำยังไง
ใช้เทียนจุดธูปขอขอขอก่อนแล้วก็ใช้เทียนหนึ่งเล่มในการส่องแล้วก็ใช้แป้งอะ ลูบลูบวนรอยพวกรอยไม้พวกเนี้ย แล้วส่วนใหญ่คือเอ่อรอยไม้หรือหาตำแหน่งเราคิดว่าเราน่าจะเห็นเลข
เนี่ยตรงนี้ใช่ป่ะกำลัง
ชัดที่สุดอ่ะ อ๋อแล้วข้อห้ามอีกข้อหนึ่งก็คือห้ามกินของมึนดื่มของมึนเมามาเด็ดขาดเพราะมันเกิดอาการให้ตาแข็งตาค้างมันทำให้มอง
มันจะมองเลขไม่ชัด
มันมองเลขไม่ชัดแค่นั้นแหละ
ห้ามดื่มของมึนเมามาตอนทาไอ้ทาแป้งขอเลขเพราะว่ามันจะมองเลขไม่ชัด ย้ำมันจะมองเลขไม่ชัดนะครับ
กูว่า ไอ้นี่บ้านมันมันเป็นเหมือนรีสอร์ทเปล่าวะ
รีสอร์ทสำนักงานอะไรทำนองนี้มั้ง
สำนักงานไหมมันดูใหญ่นะ
ใหญ่มากเลย
มันดูใหญ่จริงๆนะ
โจ๊กแตก กูว่าอาจจะเป็นรอยคนทำมากกว่า
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มาส่องไฟกูได้ว่ามีคนเปิดไฟ กระจกใช่ไหมเนี่ย
มีพายุ มีอะไรวะเนี่ย โอ้
เข้าได้ไหมไม่ได้
ได้
แอร์สองสองสองดิ
นี่ไง
ตูดอะไร
เออตามมาทางนี้แม่งโคตรน่ากลัวทั้งนั้น
ดูแล้วดูแม่งเย็นๆวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังระวังนะจะจะจะหักปะวะ
อย่าอย่าโอ้เสียว
เสียวหักแล้วเนี่ย
เฮ้ย ของใต้ดินด้วยมีน้ำขัง
จุดนี้นะครับ ประตูด้านหลังเนี่ย เป็นประตูที่เอาไว้สำหรับเก็บอัฐิออกมา หลังจากที่เผาเสร็จแล้ว
โอเค
นะครับนะจุดนี้แหละ จุดนี้แหละ จุดนี้แหละ
จุดนี้ที่คนเห็นเยอะใช่ไหม
นะครับ ที่เห็นเยอะ นะครับ นะ มีตุ๊กแกด้วย ผมผมไม่เอาอะไรกับตุ๊กแกเลยนะ ผมไม่เอา เหมือนว่ามันจะ โอ้โห
กูไม่ก็ยัง
มีอะไรข้างล่าง
กลัวครับกลัวไม่กล้าครับเอาเลย
โอ้ย ตายแล้ว ก็ นี่คือสภาพ สภาพด้านบนนะครับ นะ ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้ใส่ผู้เสียชีวิตใส่ศพนะครับ เพื่อฌาปนกิจจุดนี้นะครับเนาะ หลังจากนั้น ก่อนที่จะมีการเผาเราน่าจะรู้กันอยู่นะครับ ก็จะมีการรอบเดินรอบ
ห้องน้ำเวลาอะไรนอนอย่างเงี้ย
ใช้คำว่ากลัวไหมครับใช้คำว่าชินดีกว่าครับ
อ๋อ
นะครับ
คือเราเห็นบ่อยตัวเราเนี่ยไม่เคยเห็น
ตัวผมไม่เคยเห็นครับ
แต่คนอื่นเนี่ยเห็นเสียง
ครับ
ได้ข่าวอยู่ว่าที่ว่าไปกินเนื้อย่างไปสี่คนจัดจานมาห้าคนอะไรเงี้ย
ใช่ครับแล้วก็เด็กเสิร์ฟถามหาอีกคนหนึ่งครับทั้งที่ว่าไปกันสี่คนครับ
อ่า โอเคครับแล้วเรื่องต่อไปเนี่ยที่อาจารย์ยูหลวงสัมผัสจะเล่าให้ฟังก็คือเรื่อง ที่เขาเจอกับตัวเขาเองนะครับ
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นประมาณก็ถามว่านานไหมมันก็ไม่นานเท่าไหร่นะประมาณอายุยี่สิบสองนะครับประมาณนั้นนะครับก็ตามภาษาวัยรุ่นนะครับนั่งกินเหล้ากันอยู่ที่ศาลากลางหมู่บ้าน นะครับก็นั่งกันประมาณหกเจ็ดคนนะครับก็นั่งกินไปเรื่อยๆนะครับประมาณตีสองนะครับ ก็รู้สึกว่าเมานะครับแต่ก็คงคิดว่าไม่ใช่ตาลายนะครับ ก็กำลังนั่งกินเหล้ากันแล้วก็ช่วงจังหวะที่ผมกำลังยกแก้วนะครับ คือก้มยกแก้วนะครับยกขึ้นมาแล้วก็ตามองไปที่บนถนนตรงทางตรงทางวัด ก็จะเห็นเป็นพิธีศพ
ซึ่งตอนนั้นในวัดเนี่ยมีงานศพไหม
ไม่มีครับวัดปิดไฟมืดมืดมากครับ
โอเค
แต่มองไปก็เห็นเป็นพิธีศพกำลังแบกศพเดินเข้าวัดแบก แบกโลงครับแล้วก็มีคนใส่ชุดดำครับเดินเป็นเหมือนพิธีศพครับเดินเข้าวัด ครับแล้วใช่นะครับ ก็มีหลายๆประวัติแล้วล่าสุดนี้นะครับก็จะมีจะมีคนมาผูกคอตายนะครับอยู่ที่ศาลาสามตรง อ่าต้นสะเดา
ถึงแล้วกิ่งไหนครับ
อ่า
กิ่งกิ่งนี่เลยเนี่ย เออ นี่ครับ กิ่งไหน <laughs> อย่ากิ่งไหน
ตรงเนี้ย นี่ฮะ
ตรงนี้เหรอ
กิ่งนี่นะ
ก็นี่แหละกิ่งนั้น
อ๋อเขาเขา
กิ่งเนี้ย
ใช่
เขาตัดทิ้งใช่ไหม
กิ่งเนี้ยนะ
ใช่ครับก็คือตามหลักนะครับคนผูกคอตายนะครับต้องตัดกิ่งนั้นทิ้ง
อ๋อ
มีคนมานั่งอยู่ตรงใน
ศาลา
ศาลาสามนะครับ ประจำนะครับทีนี้ศาลาสามก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าเข้ามานั่งเนาะ
วิญญาณที่อยู่ในบ้านก็จะออกมามองดูว่ามีใครมาอะไรแบบเนี้ยจะทิ้งให้โอบิตะอยู่คนเดียวนะครับย้ำคนเดียวแต่พวกเราจะอยู่ไกลๆถ้ามีอะไร
ก็วิ่ง
เราก็ได้ safe safe กันได้
ไม่ถ้าถ้าถ้ามีถ้ามีอะไรนะครับน้องๆเราจะได้วิ่งก่อนนะครับ
โอเค ครับน้องๆขณะนี้อาจารย์ยูกับโอบิตะกำลังเรียกคาถาอัญเชิญ ดวงวิญญาณที่อยู่ในบ้านถ้ามีจริงให้ออกมาพบปะกับโอบิตะด้วย
ใช่ใช่กูถึงเครื่องงักนี่ไง
เสียงอะไร
เสียง
ฮะ
ไหว เฮีย
จันยูได้ยินเสียงอะไร
กล้องเห็นไหม
พูดเลย
กล้องเห็นไหม <laughs> กล้องเห็นไหม
โอ้โห โอ้แม่งขนลุกว่ะ ที่ว่าเรียกผีอยู่ไหนล่ะ
วันนั้นเห็นกระทงอยู่นี่แต่ไม่รู้เขาเอาเก็บไปแล้วมั้ง
เก็บไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปสำรวจอีกจุดก่อน
เฮ้ยแต่ว่าสงสัยมากเลยว่าทำไมเขาเผาขยะตอนคืนว่าไม่มีไม่มีคนดูเนี่ยว่าเผื่อมันลามใหม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยอะไรตายที่อะไร ไหน มึงเห็นกูเหมือนกูไหม
เห็นเนี่ยกูถึงยุทธเนี่ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
ไหน
หมาเธอไปกูคิดว่ามันเป็นหมาตาเขียวปัดเนี่ยตาเขียวเขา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 ว่าเป็นหมา
หมาเปล่าวะ